เอาละครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ TNK Thanakrit กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำปืนใหญ่ โอเคนะครับ อันนี้ผมจะแค่มาสอนทำ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้ว หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูก่อน ข้างล่างนี้ไม่ใช่นะ <laughs> ไอ้ข้างล่างนี้ไม่ใช่นะ โอเค โอเค นี่ นี่ นี่คือปืนใหญ่ที่ผมสร้าง อ่า ดู ดูธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะ แต่เทียบกับในคอมนี่มันดูธรรมดามาก อ่า แต่ประสิทธิภาพมันดีนะ ลองดู ลองดู ผมจะมาทดสอบแล้วไอ้ปืนใหญ่นี่ให้ดู มันกระเด็นไกลด้วยนะ อ่า เดี๋ยวคอยดู หนึ่ง สอง สาม เนี่ยดู นะ โอ้โห ไปไกลใช่ไหมล่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนทำกัน อ่า เดี๋ยวผมจะทำตรงไหนดี อ่ะ เดี๋ยวผมไปเตรียมของก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันจ้า โอเคครับผมเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้ว อุปกรณ์แรกก็คือบล็อกหนึ่งบล็อกใช้บล็อกอะไรก็ได้ ผมจะใช้บล็อกเออเจ้าหินอันนี้แล้วกัน ซึ่งบล็อกต่อไปก็จะเป็นบล็อก ที เอ็น ที นั่นเองนะครับ ซึ่งบล็อก ที เอ็น ที นี้โอเค ต่อไป redstone ครับ ต่อไป repeater ต่อไปก็ปุ่มครับ ต่อไปก็ถังน้ำครับ ต่อไปก็ slab ครับ slab นี่คุณใช้ slab อะไรก็ได้ ต่อไปก็กระจกครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เราใช้ทั้งหมด โอเคนะครับ ก็ตอนแรกให้กู อุ้ยขอโทษขอโทษ เมื่อกี้หยาบคาย ให้คุณ ให้คุณ เออ เมื่อกี้พูดผิด วาง วาง วางบล็อกไปอย่างนี้ แล้วให้วางน้ำ โอเค และน้ำมันจะไหลมันออกอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้คุณปิด ปิดให้มันเป็นอย่างนี้ จนกว่าคุณจะปิดหมดนะครับ เนี่ยป่ะคุณยังเห็นน้ำที่มันแบบยังไหลไม่อยู่เนี่ย ยังไหลไม่อยู่เนี่ย ก็ปิดให้มันหมดครับ ปุ๊บ โอเค แล้วก็ปะด้วยสแลบ โอเคนะครับ และขั้นตอนต่อไปก็คือการสร้างตรงนี้ครับ คือตรงนี้คุณจะสร้างยังไงก็แล้วแต่คุณนะ ก็คือตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบว่ามาปล่อยเจ้าลูกระเบิดของเรา วิจะมืดแล้วเหรอนี่ โอเคครับให้คุณสร้างแนวๆนี้ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยเหมือนไอ้ตรงนู้นหน่อย ซึ่งผมอัน อันนี้จะใช้จินตนาการคิดเอาเอง อ่า ให้วางปุ่มไว้ก่อนเลยปุ่ม ต่อไปก็ redstone ครับ redstone ให้คุณวางตั้งแต่ตรงนี้ยัน ยันมาถึงตรงจุดตรงนี้นะ โอเค ซึ่งต่อไปก็คือวาง redstone ไปตรงนี้ แล้วก็ slab slab ให้คุณให้คุณวางแนวนี้นะ อย่ามาวางแบบหันหลังอย่างนี้แล้วก็วางนะ ต้องวางอย่างนี้นะ เออ อ่า แล้วคุณปรับเป็นระดับ ที่สาม มันเรียกว่าที่มันคือที่สามปะ ไม่แน่ใจ โอเคครับ อ่า ปรับ ปรับให้เป็นที่สาม ปรับให้เป็นสาม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับ จากนั้นครูวาง redstone ต่อไปเรื่อยๆเลย โอเค ยันตรงนี้ จากนั้นคุณวางกระจกครับ ซึ่งกระจกอันนี้ผมจะเอาไว้กันนะครับ คือกันแบบ เฮ้ย ระเบิดมันไม่ตรงร่องอะไรอย่างเงี้ย พอระเบิดไม่ตรงร่องนี่ ปืนใหญ่คุณจะพังไปทันที ให้คุณทดสอบก่อนนะครับ อย่า อย่าเพิ่งรีบนะ อย่าลองทดสอบก่อนว่า สัญญาณได้ไหม โอเค ปุ๊บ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  โอเค สัญญาณติด โอเค ผมวาง redstone ตรงนี้ทำไมเนี่ย คือถ้าสัญญาณไม่ติดคุณอย่าเลยนะ อย่า อย่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใช้เลย ลอง ลองสัญญาณก่อน โอเค เนี่ย ให้คุณทำออกแนวแนวนี้ โอเค จากนั้น นี่ก็คือเสร็จแล้ว ถึงจะไม่ค่อยเหมือนไอ้ตรงนี้ เห็นไหม มันไม่ค่อยเหมือนกัน ผมก็จำไม่ค่อยจะได้ เนี่ย โอเค มันก็ใกล้เคียงกัน ถึงมันไม่เหมือนกัน มันก็ใกล้เคียงกัน อ่ะ แล้วเราจะมาลองทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวขอทดสอบก่อน โอเค เราจะมาทดสอบกัน อันนี้ยังทดสอบนะ ไม่ ไม่ได้จริงๆจังๆ อาจจะระเบิดก็ได้ ใครจะไปรู้ โอเค ปุ๊บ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  นี่ครับ โอ้โห เนี่ยมันก็จะไปอย่างนู่น นะ ไม่ระเบิด โอเค นี่เขาก็คือวิธีการสร้างระเบิด ซึ่งระเบิดนี้มันจะไม่ค่อยมาระเบิดตรงพื้นสักเท่าไหร่หรอก เพราะระเบิด เรียกว่าอะไร มันไปไกล ระเบิดมันปาไปไกล มันไกลมากด้วยนะ ระเบิดมันจะปาไปไกลมาก เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวคอยดูอีกทีอ่ะ อ่ะ นี่ เห็นไหมเนี่ยมันจะไปไกลเลยเนี่ย มันไกลมาก เพราะฉะนั้นมัน เฮ้ย ระเบิดปะ คือมันจะระเบิดบนฟ้า เพราะฉะนั้น เราอาจจะไม่เห็นมันระเบิดบนพื้น แต่ก็ไม่เป็นไรครับ นี่คือ วิธีการทำ ไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ ลบทิ้ง เออ โอเคครับ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ บายจ้า